ถามจริง จะพูดแค่ว่าไม่มีเงินเพราะส่งบ้านหมด แล้วไม่มีความสามารถเอาลูกมาเนี่ย จะยืดไปอีกนานแค่ไหน ดื่มน้ำชาบนที่นอน โอ้ย ชีวิตนี้แสนดีดี พี่น้องคะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามแลงนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบสี่ มีนาคม ยามแลงเนาะ หลังจากวันนี้เชื่อไหมยายจ๋าอาบน้ำสองรอบ เมื่อเช้านะคะ นอนตื่นมาก็อาบน้ำ เพราะว่าความรู้สึกว่าเราอยากสดชื่นและแปลกอาการคือ เหงื่อแตก เออ คล้ายๆว่าเหงื่อเราออกรู้สึกเหมือนคล้ายๆบัดร้อนบัดหนาวนะคะ ทีนี้ไปอาบน้ำก็สดชื่น วันนี้ยายจ๋าก็ปิดหน้ากากลงไปถูบ้านเนาะ ทำความสะอาดบ้านตอนลูกตอนปู่ไม่อยู่ แล้วก็ขึ้นมาที่เดิม แต่ใช้หน้ากากตลอดนะคะ เพราะกลางวันเนี่ยจะไม่ค่อยไอเท่าไหร่ เราจะอมลูกอมเนาะ อ่า แต่เวลานอนนะบอกเลยทรมานมาก ตอนนี้ปากไม่มีรสชาติแล้วนะคะ เนาะ เราก็รีบขึ้นมาอยู่ตรงนี้ รอบเย็น อ่า ตอนบ่ายเราก็ พยายามนะ อยู่ในห้องตัวเองก็ออกกำลังกายนะคะ เพื่อที่จะยืดแข้งยืดขาเนาะ ถ้านอนมากๆกลัวตัวเองน็อกว่างั้น อืม ในความรู้สึก เพราะว่าถ้านอนกลางวันมากๆกลางคืนมันก็ไม่หลับใช่ไหม สรุปแล้วเวลากลางคืนก็ยิ่งนอนยากเพราะไอมากนะคะ ขอบคุณพี่รัตดาเนาะ กับคอมเมนต์นะคะ ที่ให้ยืดแข้งยืดขาเนาะ ยายจ๋าก็วนอยู่ในบ้านนี่แหละ มาดูด้านนี้นะคะ ของเสื้อผ้าลูกๆที่เก็บลงมา อ่า แบ่งใส่ตู้ใส่กล่องไว้เรียบร้อยเพื่อที่จะ ที่ออกจากห้องใต้หลังคา ก็มาแบ่งแยกแล้วก็เขียน เออ หางานทำ <laughs> ในห้องตัวเองนะคะ แบ่งแยกแล้วก็เขียนรุ่นว่าเออเนี่ย อีกประมาณสักหน้าหนาวปีนี้รุ่นนี้ออกใส่ได้นะ มันเป็นเสื้อ หน้าหนาวต้นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีเบอร์ตั้งแต่สองร้อยยี่สิบห้า ใช่ไหม ขึ้นไปอะไรอะ สองร้อยห้าห้าห้าสิบ สองร้อยห้าสิบสองแล้วนะคะ รุ่นหน้านี่นะ ลูกชาย เพราะปัจจุบันเขาก็ใส่ รุ่นสอง อ่ะ ร้อย ร้อยสี่สิบหก ร้อยห้าสิบสอง อ่าฮะ เนาะ เพราะเขาตัวยาว <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่น้องขา อืม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ทุกๆยอดวิววิ ทุกทุกวินาทีมีค่าเนาะ ที่ได้เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายจ๋า และก็เจ้าของเรื่องราว ของทุกๆเรื่องนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคำแนะนำเนาะ ยายจ๋าก็จะพยายามที่จะ ปรับเปลี่ยนนะคะ แล้วก็แต่งเติมเนาะ เล่าเรื่องของตัวเองด้วย แล้วก็เรื่องของเพื่อนๆพี่ๆด้วยเนาะ จาก เอฟ ซี ที่ เข้ามาส่งต่อเรื่องราวเพื่อที่จะให้ยายจ๋าพูดคุยนะคะ อ่าขอบคุณคำแนะนำเนาะทุกๆท่านเลยนะคะที่หวังดีที่คอยช่วยเหลือเพื่อผลักดันให้ยายจ๋า อ่าได้มียอดวิวมากกว่านี้ได้ดังได้ปังนะคะแต่วันนี้ยายจ๋าก็ภูมิใจนะคะเออขอบคุณจริงๆจาก จากใจยายจ๋าเลยจากกำลังใจนะคะสองวันมานี้เจอโปกโปกยอมรับสภาพกันหน่อยแต่อาบน้ำรอบเย็นมานี่รู้สึกสดชื่นขึ้นนะคะหวังว่า อ่าเขาเรียกว่าถ้าไม่ไอแล้วก็น่าจะดีขึ้นกว่านี้เนาะขอดื่มน้ำร้อนก่อนพี่น้องค่ะ เตียง <laughs> เดี๋ยวประมาณรออีกสักสองวัน สองวันนะคะเพราะว่าเรากักอยู่ตัวอยู่ตรงนี้แล้วทีเนี้ยเราก็จะมาเปลี่ยนที่นอนออกทั้งหมดเนาะ เพื่อที่จะปรับตัวเองนะคะอืมก็หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นอย่ากลัวไม่กลัวนะมันมาแล้วมันก็หายได้สู้ๆอืมพักผ่อนมากๆ <laughs> ขอบคุณทุกๆเคล็ดลับนะยายจ๋าดื่มน้ำส้มล้างคอขึ้นมาแล้วนะ อืม ดูแลกันไปเนาะแล้วก็ได้คุยกับแม่ก็ได้กำลังใจจริงๆนะกำลังใจสำคัญมากๆกับคนไทยไกลบ้าน ไม่ว่าที่นี่คนที่อยู่กับเรา อ่าลูกลูกนะคะหรือว่าครอบครัวทางเมืองไทยคนที่เราสู้ทุกอย่างทำทุกอย่างเพื่อเขานะคะถ้าเราได้พลังกำลังใจคุยกันรู้เรื่องเนี่ย เป็นอะไรที่มีพลังสุดๆอ่ะจริงๆ ก็เรื่องราวเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเปิดใจคุยกันนะคะบอกเขาตรงๆแล้วก็สิ่งไหนที่เราต้องการ ก็พูดตรงๆเลยอ่ะประมาณนั้นนะคะเออให้เขาเข้าใจเราบ้างอืมใช่ว่าจะให้แค่ตัวเรานะคะทำทุกอย่างเพื่อให้ทางเมืองไทยมีความสุขอันนี้ยายจ๋ายอมรับตัวเราก็เป็นเหมือนกันนั่นคือหัวใจของเราแต่ เราทำแล้วเราไม่มีความสุขเราก็ต้องเปิดใจพูดความจริงในความรู้สึกของเราถึงแม้พ่อแม่หรือว่าพี่น้องเราจะเจ็บปวดก็ตาม ให้เขารู้ความรู้สึกเราบ้างจะได้ไม่เกิดขึ้นบาดแผลในหัวใจตัวเอง ร้องไห้ได้อืม ก็ร้องไห้กับเพื่อนนะ เนาะ ตัวเราเนี่ยหัวใจสำคัญเราทำทุกอย่างเพื่อคนที่เรารักอยู่แล้วครอบครัวของเราอยู่แล้วเราก็อยากได้อ้อมกอดที่อบอุ่นอืมได้คำห่วงใยนะคะแต่เราก็อย่าเข้มแข็งจนเกินไปให้เขาดูอ่อนแอให้เขาดูซะบ้างไม่มีให้เขาเห็นซะบ้างนะคะสำหรับกับครอบครัวเนาะอืมยิ่งพ่อแม่นี่แหละนะคะถ้าเหมือนเหมือนเรื่องของน้องเขาเนี่ย บอกเลยว่ายายจ๋าบอกน้องไปเลยว่า อ่อนแอให้เขาดูซะบ้างไม่ได้ซะบ้างไม่ใช่ว่าจะให้ทิ้ง อ่าเราไม่ทิ้งอยู่แล้วคนที่เรารัก อ่าแต่เราจะทำยังไง อยากได้เห็นความเห็นใจ และให้เขาเข้าใจในมุมที่เราเป็นบ้างแค่นั้นเองจริงๆอืมพอเราเริ่มต้นวางแผนตรงนี้ได้เสร็จนะเขาเข้าใจหนึ่งยายจ๋าเชื่อเลยร้อยทั้งร้อยนะคะแม่ของน้องเจ้าของเรื่องเนี่ยต้องเข้าใจเหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดว่าน้องแข็งจริงๆและทำได้อืม นะเขาก็กลัวเราทิ้งเช่นกัน จริงๆเนาะ เริ่มต้นเขาอาจจะรุนแรงเพราะสิ่งที่เขาทำชนะได้ตลอดไง เพราะข้ออ้างก็คือยังมีลูกอยู่ตรงนั้น อดทนเข้มแข็งหนึ่งปีตั้งใจเก็บเพื่อที่จะตั้งหลักฐานที่นี่แล้วก็เอาลูกมานะมันไม่ใช่ง่ายแต่เราทำได้ถ้าหัวใจเรานึกถึงตรงนั้นนะคะหัวอกคำเป็นแม่เราก็เป็นคนหนึ่งที่ห่วงทั้งแม่และห่วงทั้งลูกตัวเองใช่ไหม เออยายจ๋าก็บอกน้องเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ในเมื่อแม่เราไว้ใจไม่ได้ อ่าเห็นเราแค่เป็นเครื่องปั่นเงิน แล้วไปสนุกเฮฮากับชาวบ้าน เราก็ต้องหยุดตัวเองเพื่อหันย้อนเข้ามาเพราะลูกๆสองคนของเขายังรออยู่ยังเล็ก อ่า มันมันจะต้องมีอ่าเขาเรียกว่ามีอนาคตเพื่อที่จะเอาลูกมาให้ได้ก็ต้องเข้มแข็งเก็บเงินตรงนี้เพื่อที่สร้างพื้นฐานช่วยกับฝรั่งนะจริงๆแล้วเรื่องนี้ยายจ๋าบอกเลยว่าน้องเขาโชคดีโชคดี สามีเขาก็เปิดใจตรงๆนะ อ่าช่วยได้เท่าที่ช่วยแล้วเขาก็วางแผนในมุมว่าเห็นเราเป็นคนทำงาน อ่ามองแล้วว่า ถ้าเกิดว่า เราทำงานสิ่งที่เอาลูกมาสองคนเมียก็ย่อมดูแลส่วนนั้นได้เขาก็ยอมรับที่จะดูแลส่วนบ้านส่วนใช้จ่ายส่วนนี้มันก็แฟร์เลยนะถือว่าโชคดีเลยนะยายจ๋าพูดอีกครั้งนะคะวันนี้ก็คุยเนาะ อืมคุยกับน้องเขาอีกครั้ง ย้อนคิดเข้มแข็งร้องไห้ได้แต่ให้นิ่ง ถ้าคุณไม่เซฟตรงนี้ยืดเวลานานมากไปเพื่อที่ทำให้แม่พอใจเพียงคนเดียว อ่าแต่ทรมานในหัวใจและเราก็ไปเอาลูกมาไม่ได้ไม่มีต้นทุนเนี่ยมันยิ่งจะทรมานไปเรื่อยมันจะยิ่งจะสะสมมันจะยิ่งจะทำให้เรารังเกียจแม่ของเราไปมากกว่านี้ยายจ๋าพูดอย่างนี้เลยนะ เพราะตอนนี้คืออั้งในหัวใจกับคำพูด กับคำแม่ประชดใช่ไหม คำประชดที่บอกว่าเออมึงไม่พอใจให้คนอื่นเอาลูกมึงไปเลี้ยงเลยกูไม่เลี้ยงก็ได้ มึงให้กูไม่ได้อ่ากูไม่เลี้ยงให้มึงคำเนี้ยมันเจ็บปวดเพราะฉะนั้นนิ่งอืมนิ่งแล้วถอยหลังเข้มแข็ง นะ แล้วก็กลับมาเก็บเงินหนึ่งปีแป๊บเดียว นับไปเลยทีเนี้ยหลังจากที่เราเคยให้ ตัดออกมาเหลือเอาสองหมื่นเอายังให้อยู่นะสองหมื่นเพราะเผื่อลูกด้วยใช่ไหมเรายังเหลือสองหมื่น save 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 อืมไม่นานเกินรอดีไม่ดีห้าหกเดือนเร่งกับตัวเองเพื่อที่จะไปเอาลูก พื้นฐานขั้นต้นมีเงิน เพื่อจะให้สามีขยับหาอพาร์ตเมนต์หาห้อง แล้วก็ไปต่อด้วยกัน เขาพร้อมที่จะช่วย support ในส่วนที่เขาทำได้ อ่าอย่าเสียเวลาน้อยใจว่าผัวไม่รวยไม่ได้ดั่งใจ อย่าเสียเวลาคิดว่าเลิกดีไหมอืมไปหาผัวใหม่ที่มีบ้านจะได้เอาลูกมาเร็ว คำนี้ยายจ๋าบอกเลยคิดผิด ถ้าเกิดโชคดีไปเจอคนที่ยอมรับสภาพได้เลยมันก็โอเค อย่าลืมว่าคนเราเนี่ยเริ่มต้นมันต้องเรียนรู้กันใหม่ นะคะเรียนรู้กันใหม่สภาพใหม่อืมเราเรียนรู้เขาเขาเรียนรู้เราเช่นกันแต่ตอนนี้พื้นฐานเรามองแล้วหนึ่งเราแน่นหนานะสองงานเรามีเราเริ่มมีเงิน อ่าสามสามีก็วางแผนให้เรียบร้อยเพียงแค่เราลุกขึ้นมาช่วย support ในส่วนที่เขาไม่ไหวอืมสี่นะ เขาก็เห็นชัดๆแล้วว่ารายได้เรามั่นคง อืม ดูแล support ลูกได้ นะคะอันนี้คือหัวใจที่เห็นได้ชัดที่การได้พูดคุยเนาะยายจ๋าก็เลยบอกว่ามีอยู่อย่างเดียวข้อเดียวจริงๆข้อเดียวจริงๆคุณโชคดีแล้วสามียืนอยู่ข้างเราไม่ทิ้งหรอกแม่ อ่าแต่ถ้าแบบนี้ก็ไม่ไหว ถ้าเราไม่ดัดตั้งแต่วันนี้อีกหน่อย ชีวิตเราจะแย่ และถ้ายืดเวลาของเด็กไปเริ่มโตมาอยู่จะลำบากตอนนี้เด็กๆเขาก็ยังไม่ถึงสิบขวบเนาะคนเล็กเขารู้สึกว่า ประมาณ อ่าหก หกขวบจะเจ็ดขวบอีกคนนึงก็เก้าขวบกว่า นะคะอยากให้มาเร็วที่สุดตัวยายจ๋าบอกเลยถ้าสามีพร้อม อ่าถ้าตัวเองพร้อม ลูกอย่ารอให้โตจนเกินไปเพราะว่าการเรียนหนังสือไม่ใช่เรื่องง่ายยายจ๋าบอกอย่างนี้นะคะถ้าคิดจะเอามาตั้งใจ ตั้งใจเซฟเงินตั้งใจวางแผนกับสามี เอาให้น้อยอืมให้มีในมือแล้ววิ่งลงไปเอาลูกมา เพราะการทำกระดาษลูกตามแม่อายุยังน้อยง่ายไม่ยากนะคะหนึ่งสามีเราก็เตรียมพร้อมที่จะ รับอยู่แล้วถูกไหมอันนั้นยิ่งสบาย เพียงแค่ต้นทุนเราไม่มีเท่านั้นอืมจะทำยังไง ถามจริง จะพูดแค่ว่าไม่มีเงินเพราะส่งบ้านหมดแล้วไม่มีความสามารถเอาลูกมาเนี่ยจะยืดไปอีกนานแค่ไหน ยายจ๋าก็ว่าอย่างนี้เนี่ย อืมขออภัยนะ อืมจะยืดไปอีกนานแค่ไหนอืมแล้วจะทำให้ความรู้สึกเรา ล้าวลานกับแม่ไปอีกนานแค่ไหนยายจ๋าก็บอกอย่างนี้นะคะ เนาะแกก็ร้องไห้อืม จริงนะ น้องจะพยายามแกก็ว่าอย่างนั้นนะคำว่าพยายามไม่ได้ต้องทำ ยายจ๋าบอกเลยว่าต้องทำ นะ เด็กหกขวบเจ็ดขวบกับเก้าขวบลูกสาวยายจ๋ามาตอนเก้าขวบยามเรียนก็ยังลำบากแล้วนะ ถ้าเด็กมากกว่าสิบกว่าขวบเนี่ยโอ้โหเราพยุงสุดๆและยิ่งถ้าแม่ทำงานไม่มีเวลามีป๊าป๊าคนเดียวอ่าและยังจะต้องมาดูตอนที่ผัวกับลูกอืมจะเข้ากันได้แค่ไหนอืมการเรียนรู้ระหว่างเด็กกับพ่ออีกนะมันจะเป็นช่วงที่ไม่ใช่ง่ายเลยแต่ถ้าสามีเราเป็นคนใจเย็น ยอมรับในส่วนนี้ อ่าพูดคุยกันอ่าอันนั้นมันเป็นข้างหน้าอย่าเพิ่งคิดแต่มองแล้วเขาเราก็เห็นแล้วว่าเขาต้องการช่วยที่จะเอามาเขาก็คือว่ามีใจรักลูกเราละ แต่พื้นฐานในส่วนที่เราจะเจอหลังจะมาอีก และนิสัยของเด็กอืมการที่มาอยู่ที่นี่ กับการเอาเข้ามากักขังนะพูดตรงๆยายจ๋าบอกเลยว่าการที่เรามาอยู่เมืองนอกเอาลูกมาเนี่ยเหมือนมากักขังเลยนะเพราะที่นี่ไม่ใช่ประเทศที่เปิดเด็กวิ่งเล่นด้วยกันได้ยิ่งช่วงโควิดนี้ด้วยเนาะ ยิ่งช่วงโควิดนี้ด้วยนะคะ เราต้องเป็นหลักสองต้องใจเย็นอืมสามสามีก็ต้องเป็นผู้ช่วยผู้นำคนหนึ่งสำคัญในบ้านเลย นั่นแหละเป็นจุดหนึ่งที่อ่าคุยกับน้องเขาวันนี้ก็เลยเอามาต่อเป็น อี พี สองนะเล่าสู่กันฟังบนเตียงพี่น้องขาคนป่วย <laughs> อืม แสงเริ่มจะหมดแล้วไม่ได้เปิดไฟนะ <laughs> โอเคเนาะคลิปนี้ก็มาเล่าต่อเนาะสู่กันฟังนะคะก็เป็นกำลังใจสู้ๆกันต่อไปขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะที่เข้ามาเป็นพลังกำลังใจให้น้องๆเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ สู้ๆแล้วก็มาดูกันว่าจะไปยังไงเนาะสวัสดีค่ะ ช่วงนี้ ดูสภาพโทรมๆไปก่อนนะ <laughs> ห้องนี้เป็นห้องสี่เหลี่ยม วนอยู่ตรงนี้แหละนะเออเก็บนั่นทำนี่อยู่ในนี้แหละเนาะ